สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสีบลอนด์และก็สีหม่นนะคะ ที่บอกว่าให้กัดสีผมระดับ 8 9 10 อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้การ เลือกสีแล้วก็มารู้จักสีผมของเราก่อนนะคะ ว่าเวลาเรากัดมาแล้วมันมีสีอะไรเวลาบอกไปเป็นกัดให้ได้ระดับ 9 นะคะ อันนี้แถวบนนะคะคือระดับ 9 หมดเลยนะคะ แต่ว่าโทนสีก็จะแตกต่างออกไปนะคะ 3 สีนี้เราจะพบบ่อยในผมคนไทยนะคะ หรือว่าผมคนเอเชียมันจะมีสีออกทองนั่นเองนะคะ เป็นสีระดับ 9 แล้วแต่ว่ายังเป็นสีทองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องถ้าใครที่มีผมทองๆเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วไปใส่สีน้ำเงินมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดฟอกได้แบบนี้นะคะ อยากให้ฟอกให้ได้ระดับ 10 ประมาณนี้นะคะอันเนี้ยสีค่อนข้างที่จะ เป็นเงานิดนึงเนาะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าสีก็จะได้ระดับประมาณนี้นี่คือสีระดับ 10 นะคะ แต่ก็มันจะมีตัวโทนนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีคลิปวิดีโอบอก ทีนี้เรามาดูแผงสีที่ใช้ตัวโทนกันบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ พอเราโทนออกมาแล้วสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีอันนี้ก็คือสีเบอร์ 9 เห็นไหมคะ แถบด้านบนเบอร์ 9 หมดเลยนะคะ คือสีระดับ 9 แต่ประกายสีที่แตกต่างกัน มันก็เลยจะทำให้สีที่เราจะเอามาทำสีหม่นอ่ะก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกัดได้ระดับ 9 แล้ว แล้วก็เอาสี 911 หรือแบบนี้ไปใส่นะคะ ก็จะได้ออกสีหม่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเอา 913 ไปใส่นะคะ ก็จะได้คาราเมลนะคะ เป็นสีออกยังมีความทองอยู่นะคะ เป็นเบจนะคะ มีความเป็นคาราเมลอยู่นะคะ 13 คือสีคาราเมลนะคะ โค้ชของ L'Oreal เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้เดี๋ยวจะใส่ตารางเปรียบเทียบไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะ แล้วก็สีพวกนี้คือสีที่เป็นอัลตร้ามีสีม่วงนะคะ ก็คือมีสีเม็ดสีน้ำเงิน มีเม็ดสีม่วงอยู่อะไรที่ลงท้ายด้วย 1 นะคะ หรือว่า2แบบนี้นะคะ ก็มีความเป็นเพอคือมันเป็นเหมือน ขั้นสูงที่จะเรียนรู้เรื่องสีผม แต่ถ้าเกิดว่าใครถาม คือมีน้องคนนึงนะคะ เขากัดผมสีน่าจะออกประมาณนี้นะคะ 834 อันนี้มีความทองมากเลยนะคะ มีทั้งทองทั้งเหลืองทั้งแดงอยู่ในนี้นะคะ อันนี้มีทองกับมีเหลืองนะคะ ก็ ก็จะทำง่ายกว่า แต่พอมาเป็นแบบนี้นะคะ เอาสีเทาลงได้เลยไหม อันนี้ตอบว่าไม่ได้นะคะ พอดีมีน้องคนนึงถามเข้ามาใน inbox นะคะสตาร์ก็เลยจะมาอธิบายแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะสตาร์จะมาทดลองทำให้ดูว่าถ้าคุณกัดสีผมได้สีนี้แล้ว และเอาสีเทาไปลงมันจะเป็นสีอะไรนะคะ ตราบใดที่คุณกัดสีผมได้แค่ระดับนี้ คุณลงสีเทาคุณจะไม่ได้สีเทาแน่นอนนะคะ 100,000% เลยก็คือไม่ได้นะคะ ถ้าเอาสีนี้ไปลงแล้วเอา ถ้ากัดสีผมได้แค่ระดับนี้นะคะ แล้วเอาสีเทาไปลงคือมันไม่ออกสีเทานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเสียเวลาที่จะ ทำสีเทานะคะ ถ้าได้แค่ระดับนี้นะคะ ทีนี้หลายคนก็บอกว่า ถ้าอยากได้แค่น้ำตาลหม่นนะคะ น้ำตาลหม่นก็คือสีกัดแค่สีเบอร์ 8 แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำน้ำตาลหม่นได้ แต่ถ้าอยากได้สีเทานะคะ ต้องกัดให้ได้ระดับนี้นะคะ แล้วก็โทน กับสีระดับแบบนี้นะคะ ล้างเม็ดสีออกไปให้หมดเลยนะคะ ความเป็นส้มตรงนี้นะคะ จะทำให้เกิดสีเทายากมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากัดเป็นสี natural กัดแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเราฟอกผมแล้วมันเป็นสีส้มแบบนี้ ยังทำสีเทาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้องฟอกอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าผมแข็งแรงพอนะคะ ก็ฟอกซ้ำจนกว่าจะได้สีประมาณนี้นะคะ สีที่ออกมาเป็นออกสีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มันยัง ความต่างมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะสองสีเนี้ยจริงๆสตาร์มีสีอันนี้ด้วยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวสีนี้มันจะเห็นชัดกว่า เพราะว่ามันอยู่ในแผงนะคะ แล้วมันก็จะ เห็นได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าใครทำสีนี้ไปแล้ว หรือว่าได้แค่สีนี้นะคะทำสีน้ำตาลหม่นได้นะคะ แต่ทำสีเทาไม่ได้นะคะโอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะสตาร์จะมาอธิบายเรื่องผมสีน้ำตาลนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างหลายคนแบบยังไม่เข้าใจคือส่งข้อความมาแต่บอกว่าอยากได้สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาต่อในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อที่จะ ให้ ได้ทำคลิปต่อไปให้ได้มีคนดูเยอะๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นความรู้สำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่ แล้วก็ถ้าใครมีความสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาที่แฟนเพจได้นะคะ ที่ Starbeauty Brighton Facebook นะคะ ข้อความนะคะจะได้อ่านทุกๆข้อความเลยนะคะ ที่ส่งเข้ามาแล้วก็จะตอบเวลามันต่างกันนะคะ เพราะสตาร์อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็ปกติถ้าตื่นเช้ามาทำงานก็ที่นี่น่าจะประมาณ 6 โมงเช้าก็ประมาณบ่ายโมงเมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครส่งข้อความมาแล้วสตาร์ยังไม่ได้ตอบข้อความตอนเช้าๆของเมืองไทย แสดงว่ายังเป็นเวลาที่นอนอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยจะเริ่มตอบข้อความตั้งแต่บ่ายโมงของเมืองไทยนะคะ ไปยังประมาณไปถึงตี 4ของเมืองไทยนะคะ ที่ข้อความที่สตาร์เข้ามาใน inbox แล้วพยายามที่จะทยอยตอบให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเรื่องสีผมแล้วก็ทำสีมาพลาดอะไรอย่างนี้แล้วมีสีผมเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองส่งข้อความเข้ามาดูส่งรูปเข้ามาดูจริงๆ คือสตาร์แค่อยากดูรูปสีผมนะคะ อยากดู เหตุผลนะคะที่ขอร้องหรือว่าอยากให้ทุกคนส่งข้อความเข้ามา เพราะว่าใน YouTube เองนะคะ จะไม่สามารถส่งได้นะคะ แต่ถ้าในแฟนเพจใน Facebook นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ ก็จะสามารถที่จะส่งรูปมาได้ฝากคำถามได้ แต่ใน YouTube สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้นะคะ ถ้าสตาร์จะ ตอบก็ตอบในคอมเมนต์ แต่ถ้ามันมีรายละเอียดที่จะต้องลงลึกนะคะ ก็ขอตอบใน Messenger นะคะ แล้วก็แนะนำไปทีละขั้นตอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เข้าใจอะไรแบบนี้เนาะอยากทำสีผมด้วยตัวเอง แล้วก็อยากให้แบบเข้าใจเรื่องสีผมอะไรอย่างนี้เนาะถ้าทำออกมาแล้วเขียวเราต้องไปทำยังไงต่อต้องแก้ปัญหายังไงนะคะเราก็จะ ตอบในนั้นนะคะ แล้วก็เวลาที่ตอบนะคะ ก็บ่ายโมงถึงตี 4ของเมืองไทยอะนะคะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะคะ เรียนรู้เรื่องสีน้ำตาลนะคะ ว่ามีกี่แบบแล้วก็จะได้เรียกกันถูกต้องนะคะ เวลาเราแบบอยากทำสีผมแล้วเราก็ไปบอกช่างที่ร้านถูกหรือว่าเราไปซื้อสีผมแบบไปบอกพี่ที่เขาขายถูกนะคะ ว่าเราอยากได้สีน้ำตาลระดับไหนประกายอะไรนะคะสำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ